ดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศ นี่แม่นรดามาตามแม่สาย แม่สายงวดที่แล้วทั้งเข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ให้มาแล้ว รับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่นรดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีถั่ว แล้วมีข้าวโพด
มีข้าวโพด
อู้ได้ข้าวโพดเมียน้ำเด้อน่ะ
ไอ้กระโพดเด้อ
มีข้าวโพดข้าวเหนียวดูจะพาไปดู
ข้าวเหนียวแป้งม่วง
ยอดมากเลย
อย่างยางกระยางน้ำหมูได้บ่
สายขายข้าวโพดด้วยแล้วก็ขายหางต้มด้วย FC โชคดีก็แม่สายบ่เนาะเนาะ นะคะแนวทางของแม่สายงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ
คนก็มาเรื่อยๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย นะคะ เข้าทั้ง82เข้าทั้ง76นะคะ เข้าโตกลับบนล่างนะคะ สุดยอดมากๆ
เอางวดนี้ได้ไปละงวดนี้ ได้กระเถิบหาได้ป่ะเนี่ย
ที่ฝากน้ำใจมากกว่าที่สมมติย่ายเอาว่างไว้หัน
บ่ ได้ละสมมุติไหมจ้า
ว่าจังได
คุณวิชาบ่
คุณว่าวิชาฝากผ้า
วินวาวิชา
กับข้าวมาให้แม่สาย 500 บาทค่ะ
ค่ากับข้าวมาให้
นะคะถึงมือแล้วเด้อค่ะขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณหลายจ้าเด้อขอบคุณหลาย
นะคะแม่เราบอกขอบคุณแล้วนะคะ
จ้า
งวดนี้เฮ็ดไว้ไปแม่
เฮ็ดไว้นั่นน่ะ
เอามาแล้วมันบ่ค่ะ
จ้าเอามาแล้ว
นะคะลายมือแม่เพิ่นนะคะเดี๋ยวแต่ว่านนทิยาจะลอกให้นะคะแต่ว่าจะเว้าก่อน โอ้หลัก3ก็มีหลัก4ก็มีหลัก2ก็มีนะคะงวดวันที่เพิ่นบ่ได้เขียนวันที่ให้นะคะเป็นงวดวันที่1 กันยายน2567เดี๋ยวนนทิยาจะลอกใส่สมุดให้หลัก3แต่มี3 4 3 2 3 1 3 7 3 8 3 6นะคะ หลัก4จะมี4 2 4 7 4 1 4 8 4 6หลัก2 2 1 2 7 2 8 2 6นะคะหลัก1ก็มี1 7 1 8 1 6หลัก7มี7 8 7 6 7 9หลัก8มี6มี8 6 8 9 6 9นะคะ อันนี้เป็นลายมือแม่เพิ่นนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะลอกใส่กระดาษให้
เอาแม่สาย
แม่เอามาจากมือแล้วแม่ฝันดีบ่
ยังไม่ได้ฝัน
บ่ทันได้ฝัน ข้าจะขายของไปตลาดแต่เช้าเนาะแม่เนาะแม่เลยบ่ฝัน
ยังกาจะขายของ แม่น ไปตลาดเที่ยงคืน
รู้สึกว่าลูกค้าก็เงียบเนาะเพราะว่ามันบ่เป็นเสาร์อาทิตย์เนาะ
แต่ก็มาเรื่อยๆอยู่
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่
หลาย
จะคนหลายแม่แล้วข้าวโพดนี่เอามาแต่ไสคือมีแต่ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดมาจากสวนก็เจ้า
อืม
อันโอ้เรามาจากสวนขายยังไงแม่
รับมันมา ขายถุงละ20
ใส่ถุงละ20ใส่
อืม
อันนั้นซุ่มมาหั่นต้มเนี่ยแม่
มีต้มถุงละ50
เอาซุ่มต้มแล้ว
มี 3ถุง 50
แป้ง เอาซุ่มใด
เอาต้มแล้วจ้ะมันจะง่าย
เอาต้มแล้ว
จ้ะ
เอา100แม่ เอา 100พวกหนูจะแบ่งกันเด้อแม่เด้อซอยอุดหนุนเรานะคะเพราะว่าเราว่าขายของเงียบมื้อนี้ขายของเงียบ
100 จ้ะ แต่คนละครึ่งเฮา จ้ะซอยแม่ซ้ายอุดหนุนกันจ้ะซอยกัน
อุดหนุนกันเนาะขายของเงียบขายให้เพิ่นก้อนก็ได้แม่ขายเพิ่นก้อนก็ได้
อุดหนุนกัน เพิ่นให้แนวทางเพิ่นให้แนวทางเฮาก็
มาต้มแล้ว
อุดหนุนเพิ่นจ้ะคนก็มาเรื่อยๆพี่น้องแต่ก็บ่ถือว่าหลายปานใดจ้ะ
บ่หลายเนาะคนบ่หลาย มีพระเจ้ามาทั่วก็มีไปวัดภูศิลา
นี่จ้ะ ก็มาเรื่อยๆมาจ้ะนะ
แม่แล้วก็
ได้กับไง
นะคะเดี๋ยวจะลอกให้นะคะอันนี้งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้สำหรับงวดนี้นะคะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดที่แล้วก็จ้ะ
เขาบนเขาล่าง
งวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างนะคะ เข้าตัวกลับสองเนี่ยอะไรจ้ะทั้ง76ทั้ง82นะคะ
เดี๋ยวจะ
แถมคนละถุงได้
จ้า
จากคนละถุงเดี๋ยวจ่ายเด้อค่ะเดี๋ยวจ่ายให้
จ้า ขอบคุณค่ะอู้ยังแถมยังไว้ขายแม่เอาไว้ขาย
ยังแถมอีกแม่แถมไม่ยังขาดทุนบ่ต้องแถมแม่
ว่าต้องแถมหรอกจ้ะ
โอ้ใจอีหลีแม่ค้าก็ได้เฮาใจ
ใจนะใจมาใจกลับเนาะ
สุดยอดอีหลี
โอ้ยสุดยอดเลยนะ
ไปหลัก
ได้จ้ะ พี่จ้ะ
คุณบอก บอกถึงหมดเลยค่ะ
จ้ะ
เปลี่ยนคนได้
หลักสี่จะมี5คู่หลักสามนี่จะมี6คู่นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะอ่านอีกรอบนะคะ34 32 31 37 38 36นะคะ42 47 41 48 46 21 27 28 26 17 18 16 78 76 79 86 89 69นะคะเพิ่นเน้น31กับเน้น86กับ 89นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
89 เป็นขายของจ้ะมันกำลัง
แซ่บดีขนม
เพิ่นก็เว้านำเฮาหลายบ่ได้เฮาต้องเว้าเองเนาะ
เริ่มมา จ้ะ จ้ะ
พ่อแม่สายเราก็เป็นคนเว้าน้อยๆแต่ว่าแนวทางบ่เคยหวงนะคะผู้ใดอยากซอยค่าน้ำค่าไฟ ก็ คอมเมนต์มาโทรมาเด้อค่ะ0981971934นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ หรือว่า ผ่านไปผ่านมาอยากอุดหนุนแม่สายกับเพิ่นขายทุกมื้อเด้เนาะแม่เนาะ
แต่ขายเสมอมาซื้อหนังต้ม
บ่มีวันหยุดนะคะหนังต้มถุงละ
ต้ม 50 บาท
50 บาทได้เยอะแยะเลย
50 บาทเป็นโลโลละ100
โลละ100นะคะครึ่งโล50 บาท
50 บาทนี่กินนั่น
มันเป็นโลหนึ่ง1 โล
บักหลาย
นี่
100
หนูจ้ะ
100ได้ตั้งเยอะ
คุณนะนี่เด้อพี่น้อง100เลยบักหลายนะพี่น้องเอ้ยนะ50ไปกินบ่หมดเลยแม่จะหลายเลยนะ
เพิ่นซื้อไปเฮ็ดอันส้มตีนงัวไหม
จ้าจ้า คนก็ แต่ของเพิ่นก็ยังเอาไม่ใหม่เลยพี่น้อง
ฉันเอา5 โลก็โลละ80
แล้วแม่อันไหนเพิ่นไปเฮ็ดส้ม อันไหน
เหนื่อย
เอาแกงเฉยกินเล็กเลยเนาะจ้ะเนาะเสี่ยว
เอาให้หนูจักร้อยนะ ไปเฮ็ดใส่อันใส่กระเทียมมัน
เฮ้ยเจ้าเห็ดเป็น
เฮ็ด แซ่บนะ
เฮ็ดเป็นเฮ็ดส้มนะ
ไปกินเป็นอย่างเดียว
บ่ <laughs> ผู้เดียวน้ำจิ้มไหม แต่เมื่อนั้นนี่ เอาร้อยเดียวนี่แม่
โอ้ร้อยเดียวเดี๋ยวแถมให้
ก็ได้หลายแท้
อ๋อ
ก็ได้หลายแท้แม่ขาดทุนบ่ เอ๊ะพี่น้อง
ร้อยหนึ่งเต็มถุง
เอายังสิแถมอีก
พอแล้วพอแล้วจ้า
ดู100เดียวเยอะแยะ กิน3บ้านกับบ่เบิดพี่น้อง สุดยอดอีหลีนะคะจะบอกอีกแนวทางของแม่สายนะคะเตรียมแคปหน้าจอนะคะแม่สายงวดวันที่1 กันยายน 2567 34 32 31 37 38 36 42 47 41 48 46 21 27 28 26 17 18 16 78 76 79 86 89 69นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคัด เอาเองชอบตัวใดก็จัดตามนั่นนะคะไปซื้อทุกตัวนี่ก็ลงทุนตัวละ10 บาทเด้อพี่น้องเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถูกเนาะ อยู่ประเทศลาวมีบ่จังซี่
อืม
บ่มีบ่
บอจ้ะ
คันมีก็แพงบ่
มีเป็นขาเห็นก็จะเห็นเป็นขาไหมจ้ะ
มาจากประเทศลาวพี่น้อง
อืม
เพิ่นว่ามาจากประเทศลาวเด้เธอ
อืม
มีคนละ
เอาเขาเจ้าก็อาจจะ
อำเภอเพิ่น
เจ้าอาจจะเป็นคนละอำเภอแต่บ้านข่อยบ่มีไหมจ้ะ
คนละอำเภอเนาะ งามเนาะ
อืม งามคักพี่น้องเอ้ย แกใส่ขี้เล็กข่อยว่าเว้ย
เอาแต่ช่วงนี้คือบ่ค่อยเห็นเห็ด
อืม
เฮ็ดเพิ่นออกมาแล้ว
พูนเห็นมีทางพูนเห็ดเห็นไปแนมไปทางนู้นจ้ะ
เอาเพิ่นว่าเจ้าหัวบ่
คุณ น่าจะมาเป็นมือเนาะเห็ดกันเลยเนาะ มาก็มาเป็นมือพี่น้องเอ้ยนะคนก็มาเรื่อยๆแต่
มันอยู่เราบ่ต้องไปต้มเนาะข้าวโพดเอาซุ่มต้มแล้ว
บ่จะเอาส้มต้มเลยล่ะจ้ะ
ถ้าบ่ทันต้มเราก็ไปต้มอีกเสียค่าถ่านค่าแก๊สเนาะแม่เนาะ
แม่นๆจ้ะกลับไปกินเลย
ต้มแล้วก็บ่แพง
ว่าต้มมื้อเช้านี่นั่นค่ะ
จ้ะ
ข้าวโพดพันธุ์ใดคือมีแต่แบบยาวดีเนาะ
คือกับคนแต้มบ่
ข้าวเหนียวแซ่บม่วง
บ่แต้มม่วงไหมจ้ะ
แต่ม่วงบ่ยาวดีนะ
อืม
ใหญ่กว่า
สุดยอดอีหลี เอาถ้า FC อยากโอนน้ำใจผ่านมาทางช่องก็ได้เด้อค่ะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะอยากซอยค่าน้ำค่าไฟนะคะแม่สายจะได้มีกำลังใจหาแนวทางมาให้ FC นะคะ แม่แล้วก็ขายของทุกมื้อบ่มีวันหยุดเพิ่นบ่มีไร่มีนามีแต่ร้านค้านี่ล่ะพี่น้องนะคะทำมาหากินอยู่ตรงนี้นะ
หัวใจคือร้านค้า
แม่
แม่แล้ว
แรงบันดาลใจคือลูกค้า
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
<laughs>
เลี้ยงหลานหากินไป
แม่เราเป็นคนเว้าน้อยๆเว้าหลายคือนนทิยานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าให้มันได้จบคลิปนะคะ <laughs> แม่เราเว้าน้อยๆยิ้มอย่างเดียว
แต่ว่าเป็น
FC ขอโทษหลายๆโทรไปนนทิยาบ่ได้รับช่วง 3-4 มื้อขึ้นหลังนี่ยากเนาะยากเฮ็ดบัญชีเนาะ
ยากคักจ้ะ ยากคักพี่น้องเอ้ย
โทรซ้อนกันทีละ3 สาย4สายบ่ได้รับ
อืม เข้าห้องน้ำยังได้เอาโทรศัพท์เข้าไปนะพี่น้องเอ้ย ก็ซ้ำได้ละ
เพราะว่าเลขอัน เฮ็ดบัญชีให้แม่น้องระดา
แม่นจ้ะบางทีมันหลายหลายอาจารย์
เพราะเลขเพิ่นมาหางเดียวเนาะเลขอันปู่กับย่า67
จ้ะ อืม
ดังในลืมเพิ่นเด้อ
บ่ถูกแต่เสาหัวเขาเจ้าว่า
ดังในลืมเพิ่น
จ้าบ่ลืมดอกจ้าย่านแต่เพิ่นได้ลืมข่อย
ค่ะ แม่ส
จังไดเออเบื่อได้ทีผัวข่อยส่งว่ะ
ายว่าแม่น้องระดาว่าดังแล้วอย่าลืมเพิ่นอย่าลืม
ย่านรำคาญข่อยพุ่นนะ
นนทิยานะ แม่บ่ทันฝันนะคะบ่ฝันแมันบ่
บ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่ฝันเห็นไผเลยบ่งวดนี้
เห็นไผเลย มันฝันเสียดิ
จ้ะอ๋องวดก็
ว่าฝันเห็นแม่
อ๋องวดก่อนเพิ่นฝันได้เพิ่นว่า
ไปงานศพมันบ่
จ้า
จ้ะ
อายุเพิ่น 82 ไปซื้อไปซื้อ89
โอ้
โอ
อืม
คือ้กันงวด41เพิ่นบอก
จ้ะ
จ้า
42ซื้อ41
จ้า
จ้ะ
เป็นบุญวาสนาเนาะ
ใช่หรือแป้งของเก่าแป้งอันของเก่าที่นาไว้ไหม
ฮะ
เพิ่นบอกอายุเพิ่น82เลยไปซื้อ8นะ
82 มันก็ออก 28แม่เลขก็ได้
เพิ่นซื้อ 89
เพิ่น82ที่ว่าเฮาเขียนว่าข้างโลกมัน83เนาะ
อืม
อายุแม่ที่ว่าฝันเห็นแม่น่ะเนาะ
82อายุเพิ่น82
อายุเพิ่น82ที่ว่าหนูบ่ได้เอาตามข้างโลกใน83นี่งวดที่ผ่านมาเนี่ย
บัดนี้ บัดนี้
นะคะ
มื้อเลขออกมื้อนั้นบัดนี้เพิ่น89ออก89มื้อนั้นแต่ว่าก็ล่วงเรานี่อายุเรา82
อืม
อันนี้ของงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง เพิ่นฝันเห็นแม่เลขข้างโลง82ที่ว่าความเป็นจริงเพิ่นอายุ8ข้างโลง83เนาะอายุจริงๆเพิ่น82เลขได้ออก82นะคะ ค่ะ แต่ว่าเลขในสูตรเขาทั้งบนทั้งล่างสำหรับงวดนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ
จำแม่นอยู่แต่ว่าเอาบ่เป็น
ขอให้โชคขอให้หมานเด้อค่ะ ขอบคุณแม่หลายๆที่เอาแนวทางมาฝาก FC นะคะ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ค่ะค่ะเดี๋ยวเพิ่นมาฝากมาให้ก็จังจะนำส่งให้อีกนะคะให้ขายของดีๆเด้อ